ท้าความเดิมตอนที่แล้ว พวกเราได้ทำการหลบหนีกับหัวหน้าห้อง โดยปีนโต๊ะเรียนมุดเข้าท่อ อากาศภายในท่อ พวกเราต้องแบ่งกันหายใจ จนในที่สุดพวกเราก็มาถึงภายในอาคารเรียน และมาเจอกับครูพิกเคิลเด็กหลังห้องอย่างเราก็ได้แต่วิ่งตามหัวหน้าห้อง เอ้ย ไม่ได้ เด็กหลังห้องอย่างเราต้องเลือกทางเดินด้วยตนเอง จนครูพิกเคิลจับได้ ไม่เป็นไร เริ่มใหม่อีกรอบ โดยวิ่งตามทางหัวหน้าห้องเปิดประตูห้องน้ำด้วยความมั่นใจ มุดเข้าท่อเหมือนเดิม พึมพำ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 เด็กหลังห้องจะหนีออกจากโรงเรียนได้ไหม ไปชมกันต่อเลย
ฮึบ โอเค ดูนะ โชว์สเต็ปเด็กหลังห้อง ฮึบเออนี่ไง สเต็ป โคตรจะเก่ง นี่ลอยได้ไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหดีนะหันขึ้นมามองก่อน ปึ๊บ ตรงนี้ต้องไปฝั่งไหนฝั่งนี้เหรอ ปึ๊บโอเคแล้วแล้ว แล้ว อ๋อโอเค ปึ๊บปึ๊บโอเค ตรงนี้ โอ้ดูก่อนได้ปะ สูงเหมือนกันนะ อึ๊บเออ โอเค ฮึบ เออ ฮึบโอเค อันนี้คือ บอลเหรอ ฮึบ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 อืม ฮึบ อุ้ย เร็วมากเร็วมากมันเร็วมาก มันเร็วมาก ไปฮึบ ฮึบ ฮึบ อุ้ย ไม่น่ากินเฮ้ยนี่หัวหน้าห้องไหมหัวหน้าห้องชื่อฝน ไม่ใช่ ยกเลิก หัวหน้าห้อง เดี๋ยวนะขอปรับมุม ต้องเป็นมุมแบบนี้ โอเค เฮ้ยมันเร็วมากเลยอ่ะกินเลยนะตรงเนี้ย เอออย่างนี้มันดูง่ายกว่า โอ้ยเฮ้ย ไม่น่ากินเลยอ่ะ อุ้ย เฮ้ยหัวหน้าไม่ใช่เออใช่หัวหน้าห้อง มัน มันเร็วเกินอ่ะ เราต้องช้าๆโอเค โอเค โอเค ขอโทษนะเพื่อนๆหัวหน้าห้องไปนู่นแล้วดูดิ โอเคมันเร็วอ่ะ นี่นะ อืม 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 โอ้โห คิดว่ากดกอ ปึ๊บ เฮ้ย คือถ้าตกก็คือเริ่มใหม่เหรอ เฮ้ย อือหือหัวหน้าห้อง โคตรเร็วอ่ะปึ๊บ ปึ๊บ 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 คือมันแบบมันเลยอ่ะ เมื่อไหร่พลังมันจะหมด เฮ้ยเมื่อกี้เกือบ โอเค ไม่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 ขึ้นนะปะ เอ้ย เอ้ยไม่โดด เออ หน้าห้องไปไหนแล้วอะไปแล้วเหรอ ปุ๊บ โอเค ปึ๊บ เฮ้ยโชว์สเต็ปเด็กหลังห้อง ปึ๊บ ปึ๊บ เออฮึบ อันนี้คือต้องไปฝั่งนี้เด้งฮึบ ฮึบ เฮ้ยถ้าคือตกคือเริ่มใหม่ เออ นี่เขาด้วยโอเค เลอออกปาก ไป ห้องโถงหลัก คือต้องขี่ใช่ไหม โอเคเพื่อ คือคือแบบว่า อ๋อ โอ้โห จะชนะไหมเนี่ย ไปโคตรจะเร็ว เมื่อกี้เราออกตัวช้าไปหน่อย ไม่เอาไม่ มุมนี้อีกแล้วอ่ะ คุณขี้โกงปะ เราที่โซนิกเลย คือไม่ได้ปรับมุม กว้างเลย เฮ้ย เห็นนะเห็นนะปรับมุมก่อน เดี๋ยวนะ F K ปิดตาก่อน เป็นมุมนี้ต้องเป็นมุมประมาณนี้ อืมทำไม อืม เฮ้ยสุดอะ คืออันนี้ต้อง โอ้โห แล้วก็ แล้วก็ โอ้ โอเค ผู้ชนะ ฮ่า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  เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ เดี๋ยวครู พิกเคิลคุณครูพิกเคิล ไม่มีวันชนะหรอกฮ่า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  ไปละเยอะๆเสร็จแล้ว ไหน อ๋อโอเคไป กันหนึ่งนะกันหนึ่งนะ เริ่มผิด นี้ เสียสมดุล โอ้โหแล้วทาง ถามจริง โดดไหมอะ โอเค จริงๆมันซื้อของได้นะแต่ มันแค่จะเสียเงิน เดินได้ปะ โอเค ไม่ชอบเลยอ่ะ อุ๊ย แข็งมาแล้ว อันนี้แข็งมาแล้ว อุ้ยอุ้ย อืม คุณครูหาย เอ๊ะคุณครู หัวหน้าห้องหายไปไหนแล้ว เออ ถ้าขึ้นนี่ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าต้องไปฝั่งนี้ อืม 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 คือ เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรของเจ๊ คือรถเผาอะไร เฮ้ย เด็กนักเรียนไม่ควรทำคุณครูนะคะคุณครูไม่ทำเด็กคุณครูไม่ควรทำเด็กนักเรียนนะคะ คุณครูไม่ควรทำเด็กนักเรียนนะนี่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  เป็นคุณครูเป็นผู้ใหญ่อย่าทำเด็กนักเรียนสิคะ เออ ไปเลย เป็นผู้ใหญ่ไม่ควรทำเด็กนักเรียนคือเรา ถุยอะไรอะ <laughs> เราน่าจะเล่น เล่นอยู่ เสร็จแล้ว ไปไหนอะ โอ้นี่ไง ขึ้นรถกลับบ้าน ใช่ไหม นั่งดีๆ นั่งสิ รถออกแล้วอย่าเดินเปี้ยนๆ เอ๊ะ คิดถึงสนามหญ้าของโรงเรียนที่เคยเล่นกระต่ายขาเดียวกับเพื่อนๆที่มีกันอยู่สองคนคิดถึงต้นไม้ในโรงเรียนที่เคยปีนขึ้นไปขโมยมะม่วงกับเพื่อนแล้วโดนครูพิเพิลจับได้ เฮ้ยคิดถึงจังเลยนะไว้เจอกันใหม่บาย